สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จันสุวรรณ วิถีชีวิตบ้านๆ เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เอื้อยนิถานะคะ จันสุวรรณนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ มาที่เมืองอุบลราชธานีนะคะ ก็เลยแวะมาเบิ่งตลาดปลาเนาะจ้ะ ตลาดปลานี่บ่แม่นตลาดสดเด้จ้ะ แต่ว่าเป็นตลาดขายลูกปลานะคะ อยู่ที่ประมงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้มาทำธุระทางเมืองอุบลนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งตลาดปลานะจ๊ะ อยากได้ปลาเมือบ้านแหมจ้ะ ก็เลยมาเลาะเบิ่งนะคะ ปลาหลายหลายค่ะ ลูกปลามีแต่โตใหญ่ๆ จ้ะ นี่ปลาตะเพียนเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาตะเพียนนะคะ ก็จะมี 30 โต 100 50 โต 100 ซี้หยังประมาณนี้เนาะจ้า อันนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งปลาดุกเด้อ อันนี้ปลาดุกบิ๊กอุยเด้อจ้ะนี่ ตัวละ 1 บาทนะคะ ปลาก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง บ่ฮู้อันเอาเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลากินพืชนะคะ ที่โตใหญ่ๆ แหน่ก็จะมีปลากินพืชจ้ะ อย่างเช่นปลาตะเพียนเนาะจ้ะเนาะ ปลาตะเพียน ปลานิลนะคะ ปลานิลแปลงเพศนะคะ มีแต่โตใหญ่ๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ที่เคยมาก็บ่เคยมีโตใหญ่ปานนี้เด้อจ้ะ แต่บ่ก็บ่ฮู้เหตุผลหยังจั่งปลาโตใหญ่แท้ พอซื้อแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเลี้ยงนี่ข้าวแล้วสิได้กินบ่นี่ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิพอได้หมกได้ป่นบ่จ๊ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่แฮงเด้อจ้ะ 30 โตนะคะ 100 เงินจั่งซี้นะจ้ะ พี่น้องอยากได้พันธุ์ปลาก็มายามนี้เลยเด้อจ้าเด้อ ตลาดอุบลราชธานีประมงเด้อจ้า ในประมงนะคะ เขาก็จะเอาออกมาขายเนาะจ้ะ มีพ่อค้าแม่ขายออกมาขาย ปลาหลายหลายจ้ะ ลูกปลาเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเบิ่ง มีหลายแบบนะคะ มีโตละ 2 บาท 3 บาท มีโตละจักบาทเพิ่น 5 บาทบ่ค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาด แบบรวมแบบบ่รวมก็มีหมดเด้อจ้ะเด้อ ในตลาดปลาเนาะจ้ะ เอื้อยนิถาก็ถือว่าได้มีโอกาสมาทำธุระนะคะ ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้ะ อันนี้ปลาจีนเนาะจ้ะ พี่น้องเคยเห็นปลาจีนบ่ เอื้อยนิถาพอแต่เคยเห็นเด้อจ้ะ เคยได้กินแต่เนื้อมันอยู่ตลาด ตลาดสดเนาะจ้ะเนาะ เนื้อปลาจีนนี่เด้อ ลักษณะปลาจีนค่ะ ตามันคือปลาทูเด้อจ้ะเด้อ ปลาคือปลาทู คือปลาทูเนาะจ้ะ ปลาจีนเนาะจ้ะ พี่น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีปลาหลายชนิดเนาะจ้ะ มีหลากหลายแฮงนะคะ ถือว่าได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ห้อยเป็นถุงตองแลงตองแลงตองแลงอยู่จ้ะ ถ้าเฮาสิสั่งหลายเพิ่นก็มีให้อยู่นะคะ แต่ว่าคันเฮาสิสั่งหลายเนาะจ้ะ เอื้อยนิถาอยากได้ปลาจีนเมือเลี้ยงอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าหั้นคือว่าล่ะเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดธุระแนวอื่นเนาะจ้ะ บ่มีงบประมาณพอสิได้ซื้อไปเมือได้เนาะค่ะเนาะ เติมแต่น้ำมันเมือบ้านก็ยังดีแล้วเนาะซุมื้อนี้ นะคะ อยากได้อยู่ เดี๋ยวสิมาใหม่จ้ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้ะ ปลาจีนเด้อค่ะ ตัวนี้เด้อ ปลาจีนนะคะ บ่แม่นปลาจีนบุรีเด้อจ้ะ ปลาจีนนะคะ ปลาจีนเป็นปลานะคะ อันนี้นะคะ ปลาก็มีหลากหลายจ้ะ มีหมดซุอย่าง มีทั้งปลาแม่น้ำโขงก็มีนะจ้ะ ปลาแม่น้ำโขงเขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ปลาอีตูก็มีค่ะ ปลาอีตูก็มีนะคะ มีหลายปลาอยู่ค่ะ พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ ห้อยถุงบักยาวหนึ่งเด้อจ้ะ เป็นร้านไผร้านมันเนาะจ้ะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็จะเอามาขายเนาะจ้ะ ห้อยต่องแหล่งต่องแหล่งของไผของมันเนาะจ้ะ พี่น้องเพิ่นก็ได้มาซื้อนะคะ เมือบ้านนะคะ เมือบ้านไปปล่อยจั่งซี้แหมจ้ะ ตลาดนี่ถือว่าลูกปลาสมบูรณ์แฮงเด้อจ้ะ อุบลราชธานีนะคะ ถือว่าสมบูรณ์เด้อจ้ะ อยู่ศรีเกษก็มีจ้ะ ศรีสะเกษก็มี อยู่หลังที่ว่าการศาลากลางจังหวัดเนาะจ้ะ อยู่ทางเข้าประมงจังหวัดศรีเกษนะคะ ส่วนอุบลนี่ก็อยู่ในข้างถนนเลยค่ะ ทางเข้าราชภัฏนะคะ พี่น้องมาก็ตั้ง GPS มาเลยก็ได้ค่ะ คันพี่น้องอยากได้เนาะค่ะเนาะ ถือว่ามาเมืองอุบล เฮามาธุระแล้ว เฮาก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ อันนี้ปลาหยัง ปลาเข็งบ่ หรือปลาหยังนะคะ เพิ่นก็บ่ได้เขียนป้ายไว้เนาะ ปลามันคล้ายๆ กันแหมจ้ะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นปลาจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ก็เอื้อยนิถาก็จะเบิ่งออกแค่พวกปลานิล ปลาตะเพียนจั่งซี้แหมจ้ะ ถ้าพี่น้องอยู่ในสายของการเลี้ยงปลา พี่น้องสิฮู้ว่านี่คือปลาอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ โอ้ย หลายแฮงเด้อจ้ะ หลายแฮง พู้น สุดลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 อลังการงานสร้างเด้อจ้ะเด้อ ส่วนพี่น้องอยากได้เป็นโตก็มีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ปลานี่หลายจ้ะ ปลาปึง ปลาบึกค่ะ ปลาปึง ปลาบึก ปลา โอ้ สมปิจ้ะ พี่น้องมากะแวะเด้อจ้ะเด้อ ตลาดอุบลราชธานีนะคะ ประมงอุบลนะจ้ะ เฮาอยากได้ปลาไปเลี้ยงก็มาเลยจ้ะ มาธุระก็แวะค่ะ ผู้ละถุงสองถุงเมือบ้านค่ะ ไปปล่อยลงฮูสาเฮาไว้เนาะจ้ะเนาะ ปล่อยลงฮูสาเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ เจ้าของบ่ติดใจหยังดอกจ้ะ ติดใจแต่ปลาจีน ปลาจีนบ่เคยเห็นนะจ้ะ บ่เคยเห็นลูกปลาจีนนะคะ เพิ่งเคยเห็นลูกปลาจีน มาเห็นลูกปลาจีนก็มื้อนี้ล่ะค่ะ เอื้อยนิถาก็บ่ได้หยังเมือดอกจ้า เพราะว่าบ่ได้เตรียมอิหยังมาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้เอื้อยนิถาเป็นกำลังใจเอื้อยนิถาแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ